สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Ladystrong ผู้หญิงยุคนี้ต้องแข็งแรงนะคะ เจอกับจอยสจีเช่นเคยเลย บอกเลยนะคะว่าผู้หญิงยุคนี้ต้องดูแลนะคะ เป็นพิเศษเลยในเรื่องของใบหน้าเนี่ยเราต้องดูแลเป็นอย่างดี แล้ววันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ เธอคนนี้เป็นถึงสาวที่เป็นดารานักแสดง เธอคนนี้แซ่บมากๆ แล้วก็สวยมากๆ เป็นขวัญใจนะคะของหนุ่มๆหลายๆ คน แล้วก็เป็นไอดอลของสาวๆหลายๆ คนด้วยโดยเฉพาะจอยนะคะ ไม่รอช้าไปพูดคุยกับเธอกันเลยค่ะ ขอต้อนรับพี่ปาย สิตางค์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห
น้อง
สวยมาก
บางทีน้องจอยก็พูดเกินไป
แซ่บเกิร์ลจริงๆ จริงๆ คือแบบว่าติดตามพี่ปายใน
<laughs>
ไอ จี ตลอด
ค่ะ
จะสังเกตว่าพี่ปายเนี่ยเป็นคนที่หุ่นดีมาก
ใช่นิดหน่อยแล้วก็ต้องดูแลตัวเองเพราะยิ่งเราทำงานตรงแบบในวงการบันเทิงเนี่ยมันใช้รูปร่างหน้าตาค่อนข้างเยอะจริงๆ
เซ็กซี่มาก ค่ะ แต่ว่าเห็นพี่ปายเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่มีวินัยในการออกกำลังกายมากเลย
คือด้วยความที่พี่เป็นคนที่ enjoy กับการกินด้วยพี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนเราชีวิตมันต้อง
อ๋อ
balance ระหว่างการกินอาหารแล้วก็การออกกำลังกายด้วยดังนั้นถ้าเกิดว่าเราปล่อยเนี่ยพอมันเริ่มหลุดนิดนึงน้องจอยมันจะหลุดเลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะ เอาเข้าแล้วก็ต้องเอาออกด้วยแต่ว่าเรื่องของหุ่นเนี่ยไม่ต้องสงสัย
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่ามีวินัยอยู่แล้ว อย่างจอยเนี่ยพยายามมาเป็นรอบที่ร้าน
อืม
<laughs> เราก็ไม่สำเร็จสักทีนึงเอาเป็นว่าเรื่องของหุ่นข้ามไปก่อน
<laughs>
มาที่เรื่องของผิวพรรณดีกว่า
อืม
เรื่องของการดูแลผิวของตัวเองเนี่ย แน่นอนว่าพี่ปายเป็นดารา จะต้องไปเจอแสงแดดนอกสตู
ค่ะ
แล้วไหนจะในสตูแบบนี้อีกเนาะ
จริงๆพี่อ่ะเป็นคนชอบทำกิจกรรม outdoor มากๆพี่แบบปั่นจักรยาน
โอ้ adventure
พี่เล่นสกีพี่ตี้กอล์ฟพี่ทำทุกอย่างที่เป็นกิจกรรมที่โดนแดด
โอ อันนี้คือกิจกรรมของผู้หญิง
ถูกต้องแต่ว่ายังไงก็ตามคืออย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าคือพี่ชอบกิจกรรมที่อยู่กลางแจ้งดังนั้นพี่ก็จะเป็นคนที่ดูแลตัวเองมากกว่าคนอื่นๆต้องต้องบอกอย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครดูนะพี่พี่มีช่องแบบ
ค่ะ อ๋อ
YouTube ของตัวเอง
อ๋อ
พี่อาจจะเหมือนกับตอนกลางคืนอ่ะพี่จะดูแลผิวหน้าของพี่แบบขั้นสุด
โอ้
ใครว่าครีมอะไรดีเซรั่มอะไรดีมาร์คอะไรดีพี่ใช้ทุกอย่างจริง
ค่ะ อ๋ออ๋อ ก็คือดูแลตัวเอง
อย่างเวลามีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบพี่คะเซรั่มอันนี้ดีพี่คะมาร์คอันนี้ดีถ้าแบบมีหลายๆคนเริ่มมาคอมเมนต์พี่ซื้อทุกอัน
อืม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  ค่ะ จริงเหรอ
จริงๆพี่ใช้แบบนั้นเลย
แสดงว่าคือเป็นคนชอบลองอะไรใหม่
มันชอบลองมันมันไม่แค่ชอบลองน้องจอยมันเกิดจากการที่เมื่อก่อนเรามีปัญหาใช่ปะ
ๆอืม ค่ะค่ะ
พี่เคยมีปัญหาหลายๆคนมองว่าเฮ้ยดาราเขาผิวดีจัง
ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วดารามีปัญหาผิวเยอะมากนะเพราะ
แสดงว่าก่อนหน้านี้คือมีปัญหา
ถูกต้องค่ะอย่างแรกที่มีปัญหาผิวเพราะอะไรเพราะเราแต่งหน้าบ่อย
อ๋อ
เราเจอแสงแดดเราเจอฝุ่นเราเจอมลภาวะทีเนี้ยเมื่อก่อนอะถ้าเกิดว่ามีใครเคยเห็นพี่พี่อะเป็นเหมือนเป็นคนหนึ่งที่พอผ่านช่วงฮอร์โมนอะพี่เป็นสิว
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อ๋อ
มันจะเป็นสิวขึ้นช่วงที่แบบช่วงแก้มนะคะ ตรงเนี้ยบางทีแบบถ้าเราแบบมองดีๆอ่ะ
อ่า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 
มันจะเห็นช่วงแก้มลึกๆหลายๆคนเป็นนะ
อืมอืม
น้องๆหลายๆคนบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นสิวอยู่อย่าแกะพี่เป็นคนหนึ่งที่มีประสบการณ์การแกะแล้วเป็นหลุมสิว
ค่ะ โอ้ <laughs> ค่ะ
หลุมสิวเนี่ยเมื่อเวลาแต่งหน้ายังไงไม่ว่ายังไงน้องจอยจะเอาคอนซีลเลอร์โปะแค่ไหน
ค่ะ อ่าอ่า
มันจะไม่มีวันเนียน
บางทียิ่งโปะมันยิ่งโปะนะแบบว่าดูแบบว่าดูออกเลยอ่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะมันเป็นแบบนี้พี่มีปัญหาหลายปีมากเพราะว่าอ่ะแน่นอนเราก็ยังจำเป็นจะต้องแบบอ่ะใช้หน้าตาเราอยู่ก็ใช้วิธีการโบกเข้าไปแต่ยิ่งโบกเนี่ยหลุมสิวต่างๆเนี่ยพอมันเป็นหลุมเนี่ยมันก็จะยิ่งอุดตัน
ใช่ใช่ ค่ะ โอ
มันก็จะกลายเป็นสิวเพิ่มขึ้นไปอีก
้ ก็คือหนักกว่าเดิมเลย
ถูกต้องสุดท้ายอ่ะพี่พยายามหาหมอในไทยในทุกๆอย่างนะคะแบบในเรื่องของการรักษาหลุมสิวเพราะแน่นอนเวลาเวลาถ้าเรามองในกล้องแบบเนี้ยถ้าหน้าไม่เนียนปุ๊บเห็นเลยบางทีถ้าไฟตกลงมาเป็นร่องคือเห็นเลย
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม อ๋อ บางทีเขาซูม close up ด้วยเนาะ
ถูกต้องค่ะเห็นเลยพี่ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเราหาหมอในไทยหลายแบบมากใช้ทุกอย่างอะไรที่ใครว่าดีแบบ
อืม ค่ะ
เนี่ยลองไปนวัตกรรมชื่อนั้นชื่อนี้พี่ก็ไปทำทุกอย่างเลยแต่
อืมอืม แล้วอย่างคลินิกอะไรอย่างเงี้ยเข้าไหมคะ
เข้าทุกอันค่ะ
จริงเหรอ
ไปคลินิกนี่คือบอกเลยว่านอกจากดูแลเรื่องความชุ่มชื้นขอรักษาหลุมสิวด้วยรักษาเป็นจริงเป็นจังแต่สุดท้ายคือ
อืม อ๋อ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 
มันไม่ได้หาย
ค่ะค่ะ
แล้วเราก็ยังมีปัญหานั้นอยู่จนสุดท้ายพี่ก็โอ้เคบินไปเกาหลีตอนนั้นคือเหมือนแบบเราก็รู้สึกว่าเกาหลีเนี่ยเขาก็โด่งดังเรื่องทำศัลยกงศัลยกรรมเผื่อว่าเขาจะช่วยเราได้อะเราก็โอเคก็บินไปทีนี้พอไปถึงเนี่ยบอกก่อนถ้าเกิดว่าเวลาใครไปที่เกาหลีนะคะเกาหลีเนี่ยเขาจะน่ารักอย่างหนึ่งคือเขาจะไม่พุชเราว่าแบบคุณต้องทำอันนี้คุณทำศัลยกรรมอันนั้นสิอันนี้สิ
โอ อุ้ย ขึ้นชื่ออยู่แล้ว ค่ะ อืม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 ค่ะ
เหมือนพอเขาเห็นว่าเราเออเหมือนแบบไม่สบายใจอะไรเงี้ยเขาก็จะแนะนำวิธีการที่มันง่ายที่สุดก่อนเบาที่สุดก่อนก่อนที่จะต้องแบบศัลยกรรมทำนู่นนี่นั่น
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะ คือเขาไม่ได้จ้องจะเอาเงินเราว่างั้น
ประมาณนั้นประมาณนั้นทีเนี้ยคือพอไปเจอคุณหมอที่นู่นเนี่ยคุณหมอก็เลยเหมือนบอกว่าประมาณว่าเห็นเห็นหน้าเราเป็นแล้วมันเขาอาจจะรู้สึกว่าเราก็คงรักษามาประมาณนึงแล้วต้องบอกอย่างนี้
<laughs> ค่ะ อืม
เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยลองอยู่ลองนวัตกรรมของเขาก่อนไหมมันมีอันนึงที่แบบเหมือนเขาอ่ะมีนวัตกรรมที่ปัจจุบันน่ะเกาหลีเขาใช้กัน
ค่ะ ค่ะค่ะ อืมคืออะไรอะคะ
ซึ่งมันเป็นนวัตกรรมที่คุณจะได้ไม่ต้องศัลยกรรมและใช้เงินไม่เยอะ
โอ้
ใช่อันนี้นะคะเขาเรียกว่า micro-needle
โอ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ถูกต้องค่ะ จริงๆอ่ะมันมีในคลินิกเนี่ยมันจะมีนวัตกรรมอันหนึ่งชื่อใน microneedling คือใช้เข็มนะคะ
อ่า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 
เข้าไปสะกิดที่ผิวของเราเล่าให้ฟังว่าเวลาคนเราเป็นหลุมสิวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าพี่เคยเป็นหลุมสิวตรงนี้
อ่าอ่า
วิธีการที่คุณหมอเขาจะทำเขาจะเอาเข็มเนี่ยไปสะกิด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 เพื่อให้ในผิวของเราเนี่ยเหมือนเขาเป็นแผล
อ๋อ อ่าอ่า
และสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินขึ้นมาใหม่ มันก็จะเต็มขึ้นมา
อ๋อ มันจะตื้นขึ้น
ถูกต้องทีเนี้ยที่เกาหลีเนี่ยเขามีนวัตกรรมตัวนี้นะคะเขาสกัดตัวเนี้ยมาจากธรรมชาติคือสาหร่าย
ค่ะ โอ้
Spongilla แล้วเขาก็นำมาสกัดนวัตกรรมต่างๆนะคะทำผ่านนวัตกรรมของเขาแล้วออกมาเป็นเซรั่มที่เวลาทาเข้าไปเนี่ยลักษณะจะเหมือนเข็มเหมือนกัน
โอ้ ค่ะ อืม อ่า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 
แต่ว่ามันจะล้ำกว่าตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็น microneedling เนี่ยมันจะต้องไปที่คลินิกใช่ไหมให้คุณหมอเป็นคนทำใช้เครื่องมือทางการแพทย์แต่ถ้าเป็น micro-needle เนี่ยคือเซรั่มสามารถทำที่บ้านได้
อ่าอ่า ใช่ใช่ อ๋อ หมายความว่าคือเราไม่ต้องไม่ต้องไปเจ็บตัวเลย
มันไม่ต้องไปเจ็บตัวที่คลินิก ไม่ต้องเสียเวลา
อ่าอ่า
แล้วอันเนี้ยคือเหมือนกับเราไม่จำเป็นต้องทำทุกวัน
ฮะไม่ต้องทำทุกวันนี่คือยังไงอะคะ
ถูกต้องปกตินะคะคือใช้ สาม วันครั้ง แล้วพี่ปายใช้มาประมาณ
อืม
สอง เดือน แล้วรู้สึกว่ามันตื้นขึ้นจริง
ค่ะ
อย่างเวลาถ้าเราไปคลินิกเนี่ยเราเหมือนถ้าไป
อุ้ย
สาม วันครั้งอะเราต้องมีเวลาที่จะแบบเฮ้ยวันนี้เราต้องไปขับรถไปเพื่อไปคลินิกเพื่อไปทำรอนู่นนี่นั่น
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ ถูก
แต่อันเนี้ยคือ
ซึ่งงานเราไม่ได้ไง
ถูกต้องอันเนี้ยคือเราสามารถทาก่อนนอนได้เลย
<laughs> อ๋อดีมากเลยอะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็พอใช้ไปประมาณ
ค่ะ
สอง เดือน พวกพวกคอลลาเจนต่างๆ อิลาสตินต่างๆ มันก็ตื้นขึ้น
เจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
ตัวนี้นะคะนี่เขาเรียกว่า mfeel ค่ะ นี่อยากให้ดูอยากให้ดูตัวนี้นะคะ
ตัวนี้เลย
เป็น Spongilla Micro Serum นะคะ
อ๋อ อืม
อันนี้ ปกติผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะ บอกก่อนเพราะว่าอันเนี้ยคือเขาสกัดมาจากธรรมชาติเป็นสาหร่าย
ถ้าเป็นคนเป็นสิวหรือว่าผิวแบบไปแพ้สเตียรอยด์มาสามารถใช้ได้
ใช้ได้หมดค่ะ
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวจะอยากให้ลองเนื้อวิธีการนะคะ คือเขาเขาเป็นอย่างนี้ ให้ดูก่อนนะคะว่า หนึ่ง กล่องเนี่ยนะคะเขามี สี่ หลอดแบบนี้ หลายคนจะมองว่า สี่ หลอดแบบนี้ใช้ได้นานแค่ไหนคะพี่ใช้ได้เป็นเดือน
อืม โอ้ ฮะจริงเหรอคะ
เหตุผลเพราะว่าอะไร เพราะเราใช้ทุกๆ สาม วัน สมมุติว่าเราใช้วันจันทร์ใช่ปะ
อืมอืมอืม
เราหยุดอังคารกับพุธก็ใช้เหมือนมอยส์เจอร์ปกติของเราพฤหัสเรากลับมาใช้ใหม่
อ๋อ ใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นได้อืม
ถูกต้องในวันที่เราใช้ตัวนี้เราก็หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์อื่นได้ด้วย
อุ้ยดีมากเลย
อ่ะเดี๋ยวให้ดูเนื้อ เดี๋ยวให้น้องจอยดูเนื้อ
ได้เลยค่ะ
เขาจะทำเหมือนเป็นเข็มจริงๆ เห็นไหมคะ วิธีการเสียบเข้ามาแบบนี้อ่า
อุ้ยเก๋เนาะกิ๊บเก๋ยูเรกามาก
เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ฉีดออกมาแบบนี้
ค่ะ
ใช้ไม่ต้องเยอะนะคะ
อืม
อยากให้ลองเนื้ออ่ะ
อ่าได้ได้เลยค่ะ
เรามาลองพร้อมๆกันนะคะ
อ่านิดเดียวเนาะนิดเดียว
เอาให้ทั่วหน้าพอ เอาให้ให้ทั่วหน้าพอ
ค่ะ
เวลาทาลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ พอเรา ลงไปปุ๊บ ถ้ามันอยู่บนหน้าเรา เราจะรู้สึกยิบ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 ไม่ต้องกังวลนะคะ หลายคนมองว่าเฮ้ยมันยิบยิบแบบไหนคะพี่
อืม
ไม่ได้เป็นแบบ เอ เอช เอ ที่แสบทาไม่ได้
ไม่ได้แพ้ด้วย อ๋อ
อันนี้นะคะ ทาลงไปแบบนี้นะคะ เขาจะยิบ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 เหมือนเข็มจริง
ค่ะ
ๆ อยู่บนใบหน้าเรา
คือการทำงานของเขาเนี่ยคล้ายๆกับที่ของทางคลินิกเลยอ๋อ
ถูกต้องค่ะ คือเปรียบเสมือนมีเข็มนะคะ เวลาทาลงไปอย่างปลายทาลงไปปุ๊บ จะรู้สึกเหมือนมีเข็มอยู่บนใบหน้าเรา
อืมอืมอืม
แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะรู้สึกดีขึ้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
สิ่งที่มันเกิดและรู้สึกว่าประหลาดใจมากสำหรับครีมตัวนี้ที่พี่ปายลองคือ ตัวนี้มันอยู่บนใบหน้าเราได้ถึง สาม วัน
คือหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องทาทุกวันเลยทาวันนึงแล้วก็เว้นไปอีกทีก็คือสามวันค่อยทาใหม่
ถูกต้อง ของพี่ปายความรู้สึกนะ เวลาที่พี่ปายทาปุ๊บ ทาเสร็จปุ๊บนอน ตื่นมาล้างหน้า ยังเวลาเราสัมผัสหน้ายังรู้สึกเหมือนมีเข็มอยู่บนใบหน้าเลย
จริงเหรอ
จริงๆเป็นขนาดนั้น
คือมันยังทำงานอยู่
มันยังทำงานอยู่ดังนั้นถ้าเกิ้ดว่าใครมีรอยหลุมสิวนะคะ
โอ
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีปัญหาจริง ๆ แบบที่เราเคยเจออยากให้ลองนะคะ
ค่ะ
mfeel ตัวนี้
โอ
เป็นนวัตกรรมที่นำเข้ามาจากเกาหลีเลย
้ หลายคนฟังแบบนี้แอบกลัวว่ามันจะทรมานไหม
ไม่ทรมานค่ะ confirm ไม่ทรมาน
<laughs> อ๋อทนได้เนาะ
ทนได้ทนได้จริงๆ คือเขาจะยิบยิบไม่นาน จะยิบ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 แต่ตอนระหว่างที่ยิบนั่นน่ะคือเขากำลังทำงานอยู่
อืม ค่ะ โอ้ยดีมากเลย
แล้วกระตุ้นให้แบบพวกผิวของเราเกิดคอลลาเจนมากขึ้น
อ๋อ
หลายๆคนบอกเฮ้ยต้องบินไปถึงเกาหลีเลยพี่พี่บินไปถึงเกาหลี
โอ้ต้องไปซื้อถึงนู่นไหม
ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าวันนี้มันมีขายที่เมืองไทยแล้วนะคะ
อ้าวด
หนึ่งกล่องนะคะสี่หลอดแบบนี้เนี่ยรู้ไหมว่าปกติอ่ะ
ี
ห้า พันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะ
อุ๊ยตายแล้ว
แน่นอนราคาเนี่ยมันมาพร้อมกับนวัตกรรมอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
อย่างที่เราพูดไปคือเราไม่เคยเจอนวัตกรรมตัวของเซรั่มตัวไหนที่เป็นแบบตัวนี้นะคะ
อืมอืมอืม
วันนี้มีโปร สอง กล่องนะคะ รวมทั้งหมดนะคะที่เห็นอยู่นี้ แปด หลอด แปด หลอดนี้ใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ
โอ
สอง้พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อุ๊ยลดไปเยอะนะ
ลดไปเยอะแต่บอกก่อนว่าอยากให้รีบ
ได้สองกล่อง
เพราะว่าสินค้านำเข้าจริงๆ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าหมดแล้วเนี่ยคือต้องรอ
อืม
pre-order
เพราะว่าเขาต้องส่งตรงมาจากเกาหลี
ถูกต้องค่ะ ถ้าเกิดว่าดูนะคะใน
อืม
packaging ทุกอย่างเป็นภาษาเกาหลีหมดเลย
ในเรื่องของความปลอดภัยนี่ไว้ใจได้เลย
ไว้ใจได้ค่ะ นี่แล้วเขาก็จะมีวิธีการนะคะ
ค่ะ
ว่าใช้ยังไงเป็นแบบเป็น information ให้
อุ๊ยดูดีมากเลยก็คือหลังจากที่พี่ปายได้ทดลองใช้แล้วเรารู้สึกว่าหน้าของเราเนี่ยมันดีขึ้นหลุมสิวต่างๆใดๆก็คือตื้นขึ้น
จริงๆ ใช่ ถูกต้องค่ะ
ไม่ต้องพึ่งคลินิกแล้ว
ใช่
เฮ้ยมันดีมากคุณผู้ชมค่ะคือเห็นไหมว่าวิธีการในการที่เราเนี่ยจะมีผิวที่ดีได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งคลินิกไม่ต้องพึ่งคุณหมอมันมีอยู่ตรงนี้แล้วแล้ววันนี้โปรโมชั่นเขาดีมากเลยเดี๋ยวจอยย้ำโปรโมชั่นให้อีกหนึ่งรอบนะคะปกติในหนึ่งกล่องแบบนี้ราคาเต็มของเขานะคะอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทจะมีสี่หลอดด้วยกันแต่วันนี้โปรแบบว่าลดจุกๆไปเลยค่ะเอาไปเลยสองกล่องนะคะจะได้แปดหลอดราคาลดเหลืออยู่ที่เพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นถ้าสนใจโปรโมชั่นตอนนี้สามารถติดต่อสอบถามไปที่ช่องทางไหนได้บ้างคะพี่ปาย
ตอนนี้นะคะ mfeel ของเรามีขายเฉพาะช่องทางออนไลน์นะคะ Facebook Fanpage นะคะ
อืม
mfeel Thailand หรือ ไลน์ at mfeel ได้เลยค่ะสำหรับใคร้ฝากไว้นิดนึงสำหรับใครที่มีปัญหาหลุมสิว
โอ
พี่ปายมีปัญหามาก่อนแล้วเรารู้ว่าความกังวลตรงนั้นเนี่ยมันเป็นความกังวลที่มันไม่สิ้นสุดอะ
อืมอืมอืม ใช่ใช่
แน่นอนเราทุกคนอยากหน้าใสเราทุกคนอยากสวยบางทีมันมีจุดตรงไหนอยู่ในบริเวณหน้าเรายังรู้สึกแบบกังวลและเกิดความไม่มั่นใจดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีปัญ่หานี้นะคะ
ถูก อืม อ่า ใช
ลอง mfeel ดูค่ะ
นี่เลยถือว่าเป็นวิธีการที่ดีมากๆและยิ่งในยุคแบบนี้นะคะเราต้อง save เงิน save money ของเรา
ใช่ค่ะ
วิธีนี้ดีที่สุดแล้วล่ะค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปายมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้สวยและยังใจดีนะคะมาแนะนำเคล็ดลับความสวยให้กับเราอีกด้วยค่ะเอาเป็นว่าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้าไปที่เพจของเขาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ทั้งจอยแล้วก็พี่ปายได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ